ดูกี่ครั้งก็มีเสน่ห์นะสำหรับ Accord Gen สิบ ครับ และนี่เดินทางมาเป็นตัว Minor Change ครับ เปลี่ยนชื่อซะยาวเลย สองจุดศูนย์ EHEV EL Plus ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปรับโฉมด้านหน้าเข้ามาใหม่เล็กน้อยนิดเดียวนะครับ โลโก้มีสีฟ้าเพิ่มให้ ส่วนไฟก็เป็น Clear Lens ทั้งหมดนะ นี่สวยเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของสีรถสีดำนะครับ และที่สำคัญพิเศษนะมันเพิ่มมากกว่านั้นอีกคุณผู้ชมนะครับผมนอกจากปกติตัวเบาะจะให้เป็นสีครีมสีเบจใช่ไหมครับนี่เลย Minor Change จัดไปให้เลยจ้าเบาะน้ำตาลนะครับผมสวยๆเลยปะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันหน่อยนอกสวยแล้ว ผมว่าภายในนี่ได้แบบ hybrid tech ตัวท็อปเลย โอ้โห let's go เลยได้ไหมด้านในนะครับผมนี่สวยแบบตัวท็อปเลยนะ ได้เบาะน้ำตาลมานะครับแล้วมีเฉพาะในตัวของตัว Minor เท่านั้นด้วยนะครับดูดีเลยนี่ดูว่าขับตัว hybrid tech อยู่ต่างกันแค่ซันรูฟด้านบนนะครับพวงมาลัยสวยมากนะครับเดิมๆนี่ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเอามือจับหรือใส่ถุงมือหรือว่าหุ้มมาหรือเปล่านะอันนี้สวยนะครับผมเดิมเลยทีเดียวครับผมจอกลางก็ได้ระบบแบบสัมผัสแล้ว แล้วเรื่องของ Accord ความนั่งสบายนะครับผมในส่วนของด้านหน้าและด้านข้างก็ถือว่าทำได้ดีมากรองรับได้หลากหลายสรีระมากๆ ไม่ว่าคุณจะแบบขยับไซส์ด้านข้างหน่อย หรือว่าไซส์ของคุณจะยืดยาวนะครับก็คือขับได้แบบสบายเลยเพราะที่นั่งเขาปรับได้แบบลงได้ลึกมากๆนะครับผมผู้หญิงก็สามารถปรับได้นะครับผมเขานั่งขึ้นมาได้สูงๆเลยทีเดียวเฮ้ยสวยเลยนะคันนี้นะครับผมถ้ามุดในเรื่องของการขับขี่เขาก็ตอบสนองเท้าดีมากกดเท่าไหร่ไปเท่านั้นไม่ต้องรอแรงตามใจนะอย่าลืมขับขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยครับทักกันมาได้เลยนะครับผมพิมพ์สนใจด้านล่างเข้ามาได้ช่วงนี้ Accord นะดาหน้ากันเข้ามาเยอะมากๆ มีครบทุกรุ่นตั้งแต่ตัวของน้ำมันล้วนไปยันไฮบริดตัวท็อปครับผมคันนี้ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ rate ผ่อนอยู่แค่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่โตโต้คาร์ครับพิมพ์สนใจด้านล่างเข้ามาก็ได้ หรือถ้าดาวน์หน่อยนะผ่อนถูกลงกว่านี้อีกครับคุ้มค่าคุ้มราคาไม่อยากให้ช้าครับ